เปิดตัว OPPO A ห้าสี่ สี่ จี เร็วๆนี้ ให้จอใหญ่ หกจุดห้า นิ้ว กล้องหลัง สี่ ตัว แบต ห้าพัน mAh มีชาร์จไว มีข่าวฝากประชาสัมพันธ์นิดหนึ่งนะครับว่าตลาดนัดหัวนาอำเภอสนามชัยเขต จังหวัดฉะเชิงเทราเปิดนัดเพิ่มแล้วนะครับ คือวันจันทร์ วันพุธ และวันศุกร์ครับ ขอเชิญแม่ค้าพ่อค้าท่านไหน สนใจพื้นที่ขายของ ติดต่อทีมงานได้เลยครับสำหรับวันจันทร์ ติดต่อที่คุณเทิดศักดิ์ได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด สาม สี่ เจ็ด ศูนย์ สอง ส่วนวันพุธและวันศุกร์ติดต่อได้ที่คุณอ้ำได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด สี่ หนึ่ง สาม ศูนย์ หก สาม ครับ ขอบอกก่อนนะครับ มาก่อนจองก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะครับ เปิดตัว OPPO A ห้าสี่ สี่ จี เร็วๆนี้ ให้จอใหญ่ หกจุดห้า นิ้ว กล้องหลัง สี่ ตัว แบต ห้าพัน mAh มีชาร์จไว ก่อนหน้านี้ได้มีการเผยข้อมูลของ OPPO A ห้าสี่ ห้า จี ว่าที่สมาร์ทโฟนในตระกูล A Series รุ่นใหม่ของทาง OPPO ที่คาดว่าจะเปิดตัวเร็วๆนี้ครับ ล่าสุดก็ได้มีข้อมูลของสมาร์ทโฟนอีกหนึ่งรุ่น อย่าง OPPO A ห้าสี่ สี่ จี ออกมาเพิ่มเติมแล้วครับ ซึ่งคาดว่าน่าจะเปิดตัวมาพร้อมกันครับ โดยสมาร์ทโฟนรุ่น OPPO A ห้าสี่ สี่ จี ได้ผ่านการรับรองที่หลายประเทศแล้ว รวมถึงกสทช ที่บ้านเราด้วยครับ จึงเป็นไปได้ว่าจะมีการเปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่นนี้เร็วๆนี้ครับ ซึ่งคาดว่าสมาร์ทโฟนรุ่น OPPO A ห้าสี่ สี่ จี จะมีดีไซน์หน้าจอไร้ขอบเจาะรูกล้องหน้า หน้าจอขนาด หกจุดห้า นิ้ว ให้กล้องหลังมาทั้งหมด สี่ ตัว พร้อมฝาหลังลายเฉดสุดพรีเมียม ให้แบตเตอรี่มาที่ ห้าพัน mAh รองรับเทคโนโลยีชาร์จเร็ว สิบแปด วัตต์ Fast Charging ส่วนสเปคที่เหลือยังไม่มีข้อมูลในตอนนี้นะครับ เราคงต้องรอดูกันต่อไปละครับ ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติม ทาง IT Fast จะมาบอกกล่าวทราบอีกทีครับ ตอนนี้ช่อง IT Fast สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT Fast เพียงแค่เดือนละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกด subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ